อย่าไปสนใจเลยมันหนาวนะ <laughs> เออใส่อย่างนี้ดูโคตรเท่เลยโคตรเท่เลยอ่ะเออมาดูซิว่ามันจะมีอะไรบ้างอ่ะ เหมือนอบังอ่ะอบังในฤดูหนาวอะไรพวกเนี้ย <laughs> โอ้ my god นี่มัน นี่มันชุด ชุดกระป๋องนี่หว่า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราจะใส่ให้ดู ฉันมีแล้วชุดเคน้อยคอยรักน่ะ <laughs> นี่ชุดเคน้อยคอยรักอยู่นี้ นี่ นี่ชุดเคน้อยคอยรัก อื
Chegou a hora, solta o som.
ม เฮ้อมันจะมาคู่กับชุดนี้ใช่ไหม ได้เดี๋ยวจัดให้ เอาละเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยทุกคน เดี๋ยวอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับทุกคน ช่องเราจะถึง สองแสน sub แล้วนะ เออโอเค เราไปดูกันก่อนว่ามันจะต้องใช้กี่อันนะทุกคน โอ้ ว้าว มันเป็นมันมาคู่กับชุดเลยนี่ว้าว อู้นี่มันคือพระเอกใช่ไหมอันนี้นี่เนี่ยชุดพระเอกนะทุกคน นี่เราจะเอาอันนี้เลย เราไม่เอาหรอกอันแบบเนี้ย อืม โหมัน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 ก้องแกงเกินไป <laughs> แล้วมันต้องใช้กี่อัน โอ้ ลูกแก้วเจ็ดอันกับ อืมพิมพ์เขียวสามอันนะทุกคน เฮ้ยเรามีแล้วห้าเรามีแล้วห้าเออ วางใจได้เลยไม่เกลือไปเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย let's go
ก่อนที่จะไปรับชมคลิปผมมีเว็บดีๆมาแนะนำนะทุกคน เว็บนี้ชื่อเว็บ เก้าสิบเก้า Shop นะทุกคน จะบอกเลยนะครับทุกคนว่าเว็บนี้ไม่มีเกลือแน่นอน สำหรับใครที่เติมเกิน หนึ่งร้อย บาทนะครับ จะได้เพิ่มโอกาสได้รับของ rare สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้โห สำหรับเว็บนี้ก็จะมีอะไรให้สุ่มมากมายเลยนะทุกคนดูดิ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็มีอยู่ สี่สิบห้า คูปองนะครับ สำหรับคูปองตรงนี้เนี่ยเราสามารถเอาไปแลกรับเพชรได้นะครับทุกคน เรามาดูของรางวัลดีกว่าครับ หนึ่งพัน คูปองเราจะได้รับ หนึ่งพันห้าสิบสอง เพชรนะครับ สองพันห้าร้อย คูปองเราจะได้รับ หกพันสิบสี่ เพชร สามพันห้าร้อย คูปองเราจะได้รับรหัส Free Fire หนึ่ง ไอ ดี เลยนะครับผม สองหมื่น คูปองเราจะได้รับ หนึ่งแสนสองร้อย เพชรนะครับทุกคน โอเคสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมจะมาสุ่ม skin ปืนแล้วกันนะครับผม ในส่วนของ skin ปืนก็จะมี เอ เค มังกรฟ้านะครับผม แล้วก็สกาเมกาโลดอนนะครับ แล้วก็คาตานะ S แล้วก็ เอ็ม พี สี่สิบ คอบบ้านะครับ แล้วก็ซองยาว อีโวแดงนะครับ แล้วก็ซองควงไซตามะครับผม โอ้โห ที่ทุกคนเห็นเป็นโลโก้เว็บ อันนี้คือคูปองนะครับผม ต้องบอกเลยว่าเว็บนี้เนี่ยไม่มีการเกลือแน่นอนนะครับ ยิ่งคุณสุ่มเยอะก็จะได้โอกาสรับของ rare แล้วก็คูปองไว้แลกหนึ่งแสนเพชรนะครับ ตอนนี้ผมเติมมา สองร้อยหกสิบ บาทนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มกันเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมได้ห้าคูปองนะครับผม ไม่เป็นไรไปต่อ เฮ้ย เดี๋ยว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 ผมได้อะไรนะ ผมได้ซองควางไซตามะงั้นเหรอ โอ้โห ว้าว สุดยอด มันสุดยอดไปเลยครับทุกคน ก็ประมาณนี้เลยนะครับ สำหรับใครที่สนใจเนี่ย ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ
สิบครั้งไปเลย เฮ้ย หุยหุย หุยหุย หุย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 ลูกแก้วมาลูกแก้วมาว่ะ เฮ้ยลูกแก้วมาลูกแก้วมานะลูกแก้วมานะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่คือวิธีการ ของทองของทอง โอ้เกลือ ไม่เป็นไร อีกสองร้อยไป โอ้ยไม่ลง โอ้ กูว่าแปลกๆละกูว่าแปลกๆละกูว่าเริ่มแปลกๆละหกสิบไปก่อน มามา โอ้ ไม่มานะ มันจะมาอยู่แล้วสองร้อยไป มา มา ว่าเริ่มร้อนๆละว่าเริ่มร้อนละ ครั้งเดียวมา มา โอ้ มาทำไม สองร้อยมามึงมาแล้วโอ้แม่ง เฮ้ย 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 มา มันไม่ใช่ละมันไม่ใช่มันไม่ใช่ no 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 ใส่ชุดนี้แหละ ว่าแม่งเริ่มแปลกๆละว่ามันไม่ใช่ละ มึงอะไรเนี่ยมันไม่ใช่ละ กูไม่ได้ฝันไปใช่ไหม เฮ้ย มาไปต่อเลย มามา โอ้ลูกแก้วเฮ้ยลูกแก้วครบลูกแก้วครบ <laughs> มาเถอะมาเถอะมาเถอะ มาไหมมาไหมโอ้ เอาตัวกากไปดิ ลูกแก้วมาอีกแล้วอุ้ย โอ้ มา ลูกแก้วมาทำไม ทำไมไม่เอามาสองอันเลยวะ ไป มามา มา มาเถอะ ได้ จี เอ็ม ได้มึงอยากได้อย่างนี้ใช่ไหม เฮ้ยอันนี้ตัวอะไรวะ ได้ได้การได้การได้การ เฮ้ยพันสุดท้าย มาเถอะมาเถอะมา สองไหมมาสองไหม ไม่เป็นไร กรุกรู โอ้ damage เพิ่มหนึ่งอัตรายิงอู้ อัตรายิงบวกสองอะมันรัวนะมันไม่ได้แรงหรอกมันรัวทุกคน ติดอะไรวะ ลองปืนสักหน่อยแล้วกันทุกคน แต่ ได้ไงยิงหัวไม่ตาย เจอตึงว่ะ เจอตึงว่ะ เอ้า อีหยังอ่ะเมื่อกี้อ่ะ เจอตึงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมาเมาเมา วะ อะไรวะ เฮ้ยมัน ไอ้คอมมันเป็นอะไรอ่ะ เดี๋ยว คอมกูเป็นอะไรวะ อันนี้สวัสดีค่ะ อุ้ย เฮ้ยคอมกูเป็นอะไรวะมันแปลกๆแล้วมันเริ่มแปลกๆแล้วมึงเล่นโปรปะเนี่ย เจอตึงอ่ะ อยู่ในบ้าน ทำอะไรอ่ะออกมานะ อุ้ย ไอเสื้อดำอยู่ไหนวะขอขอคิวเดียวไอเสื้อดำอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ได้ไม่ได้ไอเสื้อดำแม่งมันหยามศักดิ์ศรีเกินไปคิดว่าปืนอะไรเนี่ยฮะ ไอเสื้อดำอยู่ไหนเจอเจอละ เจอละเจอเสื้อดำละ ไอเสื้อดำตายว่ะ ฮ่าตายไส้ขวา